ไม่ต้องตกชั้น ตารางคะแนน สาวไทย ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 แข่งขันกันไปครบทั้ง 3 สัปดาห์ โดยปีนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ประกาศเปลี่ยนรูปแบบให้มีการตกชั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยจะนำทีมอันดับ 18 ตกชั้นไปเล่นในลีกรองฤดูกาลหน้าแทน โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถพลิกสถานการณ์จากอันดับสุดท้ายของตารางขยับขึ้นมารั้งอันดับ 17 ได้ในเกมสุดท้ายหลังจากที่สู้กับแคนาดาชนิดต้องดวลกันยาว 5 เซตก่อนพ่ายไป 2-3 เซต 25-17 23-25 28-30 25-23 และ 13-15 จาก1แต้มสำคัญในเกมนี้ทำให้ทีมไทยยังคงรักษาสิทธิ์ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกต่อไปในฤดูกาลหน้าและทำให้เกาหลีใต้ต้องหล่นชั้นแทน ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 โซนท้ายตาราง อันดับ 15 เซอร์เบียชนะ 3 แพ้ 9 นัด 14 คะแนน อันดับ 16 แคนาดาชนะ 3 แพ้ 9 นัด 10 คะแนน อันดับ 17 ไทยชนะ 1 แพ้ 11 นัด 6 คะแนน อันดับ 18 เกาหลีใต้ชนะ 1 แพ้ 11 นัด 5 คะแนนสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 จะคัดเอา 8 อันดับแรกผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์และอันดับ 18 ตกชั้น ซึ่งการคิดคะแนนจะนับจากผลงานก่อนและตามด้วยแต้ม ชนะ 3-0 เซตได้ 3 คะแนน ชนะ 3-2 เซตได้ 2 คะแนน และแพ้ 2-3 เซตได้ 1 คะแนน อ่านเพิ่มเติม กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ อัชราพร กัปตันทีมลูกยางสาวไทยเปิดใจหลังพาทีมอยู่รอดศึก 1 แต้มม้ำค่า สาวไทยทำได้ยื้อแคนาดา 2-3 เซตศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025